ครับก็สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันแถวลาดพร้าวนะมาทำยานอวกาศยาน Star Wars ครับผม
ใช่ยา Star Wars
ก็งานนี้เราจะต้องเปลี่ยนระเบียงให้มันกลายเป็นที่ปลูกเป็นเรียกว่าโรงเรือนแล้วกัน
เป็นโรงเรือแล้วอ่ะเป็นโรงเรือนแล้วกัน
Okay.
มันจะเป็นอาคารพาณิชย์จะเป็นอาคารพาณิชย์
เออเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นหอพักดีกว่า
หอพักตึกแถว
เออเขามาตึกแถวใช่ใช่เป็นตึกแถว
ก็งานอาจจะอยู่ที่ระเบียงชั้น2ตรงนี้นะ
ใช่ เป็นรูปตัว L ด้านหน้าประมาณ12 เมตร
ความยาว10 เมตร12 เมตร
ด้านฝั่งอีกฝั่งหนึงประมาณ4-5 เมตร
4-5 เมตรยาวรวมกันแต่ว่าทางเดินมันจะเหลือกว้างแค่ประมาณเมตรเดียวเองนะ
ใช่ผม ใช่เมตรหนึ่งครับผม
กว้างมาเมตรหนึ่ง
เนี่ย
แล้วจะทำยังไงให้มันปลูกได้
คนนั่งก็เต็มแล้วแต่เรามีวิธี
ใช่มีวิธี
ไปดูเลยครับผม
ก็เริ่มจากไอ้ฝั่งด้าน5 เมตรเนี่ย
ด้าน 5 เมตรครับผมเราจะทำเป็นชั้นวางยื่นออกมา
มันเป็น เพื่อให้ประหยัดพื้นที่
ใช่เพราะฝั่งเนี่ยครับมันจะกว้างประมาณเมตรหนึ่งแต่ฝั่งนี้จะประมาณ60 หรือ 50 เซนครับผม
มันวางชั้นไม่ได้แล้ว
ซึ่งชั้นอะวางไม่ได้อยู่แล้วเราเลยต้องทำการทำงานชั้นยื่นออกมาเป็นตามรูปที่เห็นครับผม
ก็เพื่อที่จะได้วางต้นแล้วก็มีไอ้ขอบกันต้นตกอะไรให้เรียบร้อยที่เราต้องยื่นเนี่ยเพราะมันวางไม่ได้นะอย่างที่บอกแต่ฝั่งนี้มันวางชั้นวางได้
ใช่ครับผม ใช่ทางมันแคบ ฝั่งนี้เราจะเอาชั้นไปวางครับผม
บวกกับว่าไอ้ฝั่งนี้มันเป็นหน้าบ้านหน้าถนนเราก็ ไม่อยากจะทำอะไรยื่นออกไปข้างนอกใช่
ใช่เสี่ยงต่อเขาเรียกอะไรใช่
การใช้งานต่อคนสัญจร
เผื่อมันอะไรตกไปมันก็ไม่คุ้มกัน
ใช่ ทั้งลูกค้าเองแล้วก็ทั้งตัวคนที่เดินผ่านหน้าบ้านด้วย
ใช่ ฝั่งที่กว้างเมตรหนึ่งเราก็เลยเอาชั้นกว้าง40
ความไปข้างใน
เซนไปวาง
เป็นชั้นวางแบบ3ชั้นใช่ไหมนะ
สามชั้นครับผม
วางก็จะวางได้เยอะหน่อยอันนี้เป็นเลี้ยงแคคตัส
แคคตัส
ก็เลยไม่จำเป็นต้องให้มันห่างกันมากเพราะต้นเขาจะเล็กๆอยู่แล้ว
ใช่ต้นเขา
ไม่เหมือนไม้ใบ
เล็กๆใช่
ทำไมต้องขึงไอ้พวกนี้ก็เพราะว่าเราต้องกันฝนกันแดดนะหลักๆเนี่ยเพราะว่าแคคตัสเขาจะไม่ชอบให้ฝนสาด
ใช่ ก็เป็น พลาสติกกับสแลน 50% ตามปกติตามสูตรแคคตัสเลยด้านข้างก็เป็นสแลนล้วนให้ระบายอากาศได้
พลาสติกกับสแลน ใช่ ไอ้ช่องครึ่งล่างเนี่ยเราก็จะเว้นเป็นระบายอากาศ
ใช่
มันก็จะไม่ได้ขึงพลาสติก
ใช่ครับผม
มันก็จะได้มีลมโฟผ่านได้
ใช่ พอมีลมให้เข้าบ้างเพราะไม่งั้นมันจะอบมาก
ใช่ไอ้ช่องตรงนี้มันก็จะเหมือนเป็นอุโมงค์ลมเลยเพราะไอ้ฝั่งนู้นลมจะเข้าได้ไง
Okay.
ใช่ครับ
ก็จะวิ่งผ่านได้ก็แต่ถามว่าร้อนกว่าเดิมที่ไม่มีไหมก็มันก็ต้องร้อนกว่าอยู่แล้วแหละใช่
ก็อยู่แล้วครับผมใช่
ที่อันเนี้ยงานมันจะดูไม่มีอะไรแต่ว่าทำจริงๆก็ทำยากเหมือนกัน
ประมาณ 3-4 วันเลยครับ
เพราะว่ามันจะต้องมีเก็บเข้ามุมอะไรเงี้ยมันจะเป็น
ใช่
detail เล็กๆนะก็ทาสีให้เรียบร้อย
ใช่
ก็ทาสีรั้วเดิมให้ด้วยนะขัดสีทาสีรั้วหลักๆก็กันฝนกันแดดอันนี้ไม่ได้จะกันแมลงไม่ได้จะกันกระลงกระรอกอะไรนะนี่ครับก็เป็นหนึ่งตัวอย่างสำหรับ
ครับผม ใช่ใช่
งานพลิกแพลงแปลกแหวกแนวยังไงก็
ซึ่งไม่คิดว่ามีใครทำกันได้เราก็สามารถรังสรรค์ให้มันออกมาได้
ใช่ ก็ช่วยกันคิดเอาครับว่าอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ย
ช่วยกันคิดกับลูกค้า
เพราะว่าบางทีลูกค้าก็มีไอเดียมาแล้วแหละตั้งต้นมาแล้วแต่พอมาคุยกัน
แต่ไม่รู้ว่าทำจริงได้ไหม
ต้องมาคุยกันดู
แล้วก็เป็นคนประดิษฐ์มันทำจริงได้
ใช่ก็จบเรียบร้อยครับงานนี้ใครสนใจก็ราคาก็ดูด้านล่างได้เลยนะครับผมส่วน งานหน้าตาอื่นๆหรือสอบถามเพิ่มเติมก็เหมือนเดิมครับผมคอนแทคด้านล่างแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะกดกระดิ่งให้เราด้วยครับผมเวลาเราอัพก็จะได้มาไม่พลาดกันคลิปสั้นๆครับผมดูชิวๆก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม